สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดคู่สู่คนเด้อเปิดภาพมากันเห็นงานบุญพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เขาก็พามาเที่ยวงานบุญนมัสการพระธาตุอิงฮังเนาะพี่น้อง พาพลอยใสมาเพิ่นเปิดลายมือแหละพี่น้องเพิ่นเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่29จนถึงฮอดวันที่5พุ่นแหละเนาะ วันนี้พาพลอยใสมาเลาะมาเที่ยว มาเลาะบึงงานแหละพี่น้องเพราะว่าพ่อเพิ่นมาจนว่าพ่อเพิ่นไปเวียกไปหยังแล้วเพิ่นก็บ่ได้ค่อยไปไสเด้พาเพิ่นมาเปิดหูเปิดตาเนาะเมื่อคืนนี่ก็พาไปบุญอันวันศาสตร์อยู่เซโนเนาะพี่น้องก็บ่ได้ได้หยังเลยพาเพิ่นเลาะซื้อกินแนวเพิ่นอยากแหละเนาะพี่น้องเนาะมากัน3คนพ่อแม่ลูกนี่แหละ นิวกี้ก็อยากมาแต่มันมาบ่ได้พี่น้องอันนี้ก็เป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่พอสมควรได้ ยามแลงนี่คนจะหลายหลายได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ยังเว้นอยู่เนาะอันนี้นะคนก็จะบ่หลายปานใด ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมภายในงานกันเลยเขาจะพาไปไหว้พระธาตุพร้อมเนาะ ว่าใช่ ม่วนแหละคันได้มาเลาะสิได้ พากันมาเลาะมีงานแล้วก็มาเลาะเบิ่งเลาะเที่ยว เสื้อผ้าของอยู่ของกินนี่หลายหลาย โอ้โอ้โอ้ มื้อเพิ่นเปิดงานนี่ คักซะได้แน่นี่นะ ขบวนฟ้อนขบวนเต้น พาลูกเลาะงานบุญ อันนี้เป็นหม่องกินข้าวปุ้นเนาะพี่น้องจะนั่งแบบนี้เลย อาหารการกินนี่โคตรหลายเลยครับงานบุญแบบนี้ค่ะ พวกก็จะมาลงบุญจากสารทิศ ข้าว แกล้มข้าว มีเงินหลายๆจัก4-5 ล้านนี่ มาหาช็อปซื้อเสื้อผ้าซื้อเกิบงามๆ ไปเพื่อนลูก เออ แล้วนี่ นี่ นี่ พอนี่ มันพัดมาสิแล้วนี่ เออ พัดวุ่นๆ เลย ก็จะซื้อเครื่องเลยโตละ 15,000 โตละ ของเด็กน้อยแบบน้อย น้อยกว่าพลอยใส่ให้เลย อู้ เสื้อจะแม่นงาม สวยๆ ตัวนี้งามแฮง งามอีหลี โตเท่าใดเด้ <laughs> แว่นตา ปืน เออ ก็อย่ามันลูก กระโปรง ว้าว ตอนหุ่นน้อยๆ ใส่หาคักเลยกระโปรง นี่ เสียภาษีไปแล้ว ซื้อเสื้อยืดติ้น เสียภาษีไปแล้วสองอัน 80,000 อันนั้นบ่แม่นของเล่นเด็กน้อย อันตี้ เสื้อมีตัวงามๆ เลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง มีโตถึกใจ ย่านได้อยู่จักโต เห็นแล้วก็อยากได้เครื่องเล่น โอ้ เสื้อผ้า ตาสะออน เสื้องามๆ ชุดนอนงามบ่ลี ต้องได้ให้พอใส่แล้วจากชุดนอน เสื้อเขา อันนี้จะเป็นงานบุญพระธาตุอิงฮังเนาะพี่น้อง สู่ปีเนาะ ก็จะมาขายเครื่องแบบนี้ สู่ปี สู่ปี ร้านเนี่ยบ่ได้แม่นมาจากแขวงสะหวันนะเขตอย่างเดียวเลย มาจากทุกสารทิศ กุ้งแช่น้ำปลา ผ้าซิ่น งามขนาด เลาะเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งหลายๆ เมือนี่อยากกินได้นี่ ซื้อเอามากินนี่ แต่ขนมโดนัทเนี่ยไม่เอาแล้ว กินแล้วเมื่อวานนี่ เสื้อผ้างามเนาะเฮ้ย งามอยู่นี่ลายผู้ชายนี่ เออ เออ
โลเท่าไหร่
เอาลูกอ่ะ อันนี้นี่ บ่เอา เสื้อผ้านี่ก็โอ้ย มาเด้อมาเด้อโจรจับเด้อ กระโปรงกระเป๋าลายขนาด เอามาลูก
เสียเอาเงินฉันหมดแล้ว
ส่ง
นะฟูฟูลูก
กระเป๋า สีงามดีเนาะส่ง โอ้ยสิพลาดละ เกิบ ชุดเด็กน้อย ไปใส่ ตักออกอยู่ พอดีงามเลย ไปใช้ <laughs> ไปใช้ ไปใช้ใส่ได้บ่นี่ไป นี่ไปใช้ใส่ไปวัดไปใช้ นี่ใช้ ยังจักรชังอะนะฮะ
ช็อกโกแลตเก็บมาเลยใช่
จักแม่นบ่บ่ได้ทิมไป
ไปลุกลุกลุก
ไปคือสิบ่อยากได้ดอกว่าสนใจงามเลยนี่ กระเป๋า
ผมหมดเลยป่ะค่ะ ปะ ปะ ที่นี่ปะปะ หญ้าในเก็บ
สุด
ปะหญ้า นั่นแหละปะ
ยำนาวใส่มัน
พาไปได้นี่
เออ เดี๋ยวลงได้ค่ะ ไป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 อยากกินยังไปกินน้ำเย็นบ่ อยากกินน้ำเย็นๆบ่ ดื้อได้พี่น้องดื้อได้ ได้เสื้อ ยืดช่องโต เสื้อลูกไม้ โตละ80,000 กีบ สวยอยู่ได้นี่นะ เคฟญี่ปุ่น
เลเด้อเลเด้อเสื้อลูกไม้ทุกตัว
เอาแล้ว ล้มบ่ลูก
ตอนนั้นบ่ให้จับ
เลเด้อเลเด้อเสื้อลูกไม้
โอ้ เสื้อลาดนี่ โตงามๆ
เลเด้อเลเด้อเสื้อลูกไม้ทุกตัว 80,000 กีบ 80,000 กีบ
โอ้ แหมแต่หู
เลเด้อเลเด้อเสื้อลูกไม้ทุกตัว 80,000 กีบ
สุดนะ เสียงมันก็สิบ่นกันเนาะพี่น้อง บึมบั่ม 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 ผู้ไปเบิ่งทางนั้นผู้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้เนาะ โอ้ นั่นพวกข้าเรา เข้าไปไหว้พระก่อน ตอนนี้เขาก็สิพามาไหว้พระธาตุอิงฮังเนาะพี่น้อง
เงินดอลลาร์ไหลเข้าโฮมเจ้าอยู่สุญญาม แม่เวียงสวรรค์ ลาตรีสุข ต่อยอดอีก 200,000 กีบ
แดดแฮง
แม่กงต่อยอดอีก 1 กีบสาธุ
เอาลูกมา
ขอให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์ 10 ประการเด้อ ขอให้เป็นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ
ไปย่างย่าง
โอนต่อยอดอีก 20,000 กีบ สาธุเด้อแม่
หัวยุ่งเบิด ขอให้
เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์ 10 ประการ ขอให้ถึงมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พระนิพพานสมบัติ ไว้เถิด
ภายในวัดเนาะพี่น้อง มาไหว้พระ เอ้ย มาไหว้พระก่อน บ่ได้สิพาเลาะ
มองจากบุญสูง 20,000 กีบ ต่อมาอีกก็ได้มีแม่ สุรวรรณ บ้านบุญสูงเนาะ 20,000 กีบ ต่อมาอีกเนาะ ต่อมาอีกก็ได้มีแม่ดำ บ้านสมพร 20,000 กีบ แม่หมู บ้านสมพร 50,000 กีบ แม่สุรี ไชยสิงห์ มาจากประเทศไทย 100 บาท แม่สุกัญญาเนาะ
มาจาก
ไปไหว้ก่อนเพิ่นเนาะ เพราะยาก น้องพลอยไซ น้องพลอยไซก็ค่อนข้างจะแบบแล่นหั้นแล่นนี่นะพี่น้องเอ้ย
นางองค์อินทราอยู่เมือง
มีแม่สุกัญญา
เวียนเทียนอันนี้เพิ่นเนาะ
ประเทศไทย 100 บาท แล้วก็มีแม่เพชรสมัย มาจากบ้านนาทมเนาะ 20,000 กีบ แม่แปร นาทม 20,000 กีบ
เศร้ากำมี
แม่คง
จุดธูปก่อน
นาทม 10,000 กีบ ตามมาด้วยนางไข่คำ บ้านนาทมเนาะ 10,000 กีบ
ຮຽນເຊີນຈະເລີນພອນເດີ
ລໍຈຸດທູບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພີ່ນ້ອງທາງເມືອງພະລານໄຊເຮົາ
ແລ້ວແກ່ສັດທາຄອບຄົວນາງຂຽວສະຫວັນເນາະ
ພະລານໄຊເຮົາມາຫຼາຍມື້ນີ້
ຄົນເລີ່ມຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍາມມື້ແລງເນາະ ໄຫວ້ພະ.
ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ
ຂໍໃຫ້ຄອບຄົວເດີ ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ທຳກິດຈະການອັນໃດຂໍໃຫ້ເປັນກອບເປັນກຳ ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼ
ບາງຄົນຂໍພອນແລ້ວກໍວຽນສາມຮອບເນາະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ວຽນຂ້ອຍ.
ພະກຸສົນສ່ວນໜຶ່ງຂອງສາສະໜາເພິ່ນວ່າເນາະ ກະແວ່ມາທາງຄະນະກຳມະການ ເພິ່ນຊື່ສຽງຮຽງນາມພະໄວ້ເນາະ ວ່າເນາະ ຂອງ
ເມືອງສົມຄວນ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄຫວ້ພະເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ບຸນສູ້ບຸນ
ແລ້ວຊິພາອອກໄປເລາະບັດນີ້.
ມາກໍໃຫ້ມີໄຊ ເດີນທາງກັບໄປໃຫ້ມີໂຊກ ໂລກຢ່າມາພານ ມານຢ່າມາບຽດເດີ ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ. ນີ້ກໍມາອີກແລ້ວ ແກ້ວແກ່ນສັດທາດີ ຊີວິດທຸລະກິດການງານ ແລະກະສັດທາແມ່ຄອນ ບ້ານນາ
ປ່ອຍນົກ
ເມືອງອຸທຸມພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ຕໍ່ຍອດອີກ 10,000 ກີບ. ແມ່ເຫວີຍ ບ້ານນາປົງ ໃຫ້ເລື່ອນເງິນເດືອນໃຫ້ຂຶ້ນເດີ. ນີ້ກໍມາອີກແລ້ວ ແກ້ວແກ່ນສັດທາດີ ພໍ່ອອກສົງ ແມ່ອອກທຽງ ແມ່ອອກທອງ ບ້ານນາລິນ
ໄປເລີຍລູກ
ເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນ ເປັນປັດໄຈໂມທະນາຕໍ່ຍອດອີກ 100 ບາດ.
ອະທິຖານກ່ອນ ອະທິຖານກ່ອນ.
ແລ້ວກໍຕິດຕາມມາດ້ວຍຄອບຄົວແມ່ແກ້ວ ບ້ານຫ້ວຍຂະຫຍອງ ຕໍ່ຍອດອີກ 50,000 ກີບ ສາທຸ.
ໝົດແລ້ວ.
ແມ່ເລີນ ຫ້ວຍຂະຫຍອງ ອີກ 50,000 ກີບ ສາທຸ.
ງົງເລີຍລະວ່າ.
ແມ່ສົມ ຫ້ວຍຂະຫຍອງ 50,000 ສາທຸ. ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ພີ່ນ້ອງທາງຫ້ວຍຂະຫຍອງມາຫຼາຍມື້ນີ້. ບຸນຄ້ຳບຸນຊູ ບຸນຊູບຸນສົ່ງ ເງິນກີບບໍ່ຂາດ ບາດໄຫຼມາ
ສາທຸ ໃຫ້ສົມພອນປາກ.
ດາວທຽມ ບ້ານຫ້ວຍຂະຫຍອງ ຕໍ່ຍອດອີກ 100 ບາດ ສາທຸ. ບຸນຄ້ຳບຸນຊູ ບຸນຊູບຸນສົ່ງ ການກຸງຮຸ່ງເຮືອງ ການກຸງສົມເຢັນ ຈະເລີນໃນຊີວິດ.
ອຸ້ມມາແລ້ວມັນຈັ່ງບໍ່
ອາຍຸ ວັນໂນ
ຄັນບໍ່ອຸ້ມແລ້ວ ມັນອັນນັ້ນດື້.
ສາທຸ. ແລະກະຕິດຕາມມາດ້ວຍສັດທາແມ່ອອກຊາດ ບ້ານຫີນກອງ ເມືອງສອງຄອນ 100,000 ກີບ ທ້າວນາວິນ 100 ບາດ. ຄອບຄົວແມ່ຍັນ ບ້ານຫ້ວຍຂະຫຍອງ ເມືອງໄຊພູທອນ 30,000 ກີບ. ແມ່ອອກຄຳວາງ ບ້ານສີໄຄ ເມືອງໄຊບູລີ 50,000 ກີ
ເຂົາເຈົ້າຂາຍດອກໄມ້ໄຫວ້ພະເນາະ. ໂອ້ ພໍ່ຄ້າຫຼໍ່. ກາງເວັນຄົນຍັງບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດ. ມີເບິດ ໝາກມ່ວງ. ມູຈິ. ຊູຊິ. ນ້ຳເຂົ້າຫຼາມ.
ຊີມແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ເລາະເບິ່ງກ່ອນ ດຽວມາຊື້ເອົາຊູຊິຫັ້ນ ເລາະໄປຫັ້ນ. ອ້າ ຂອງກິນຈະເປັນຫຼາຍ. ບັດຂ້າຊິກັບໄປຊື້ເອົາຊູຊິ ວ່າຈະໜ້ອຍໄປຊື້ເອົາຊູຊິຫັ້ນ. ຂອງກິນຫຼາກຫຼາຍ ເຍອະແຍະເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຂະໜາດ. ອັນນີ້ຄົນບໍ່ຫຼາຍ ຍາມມື້ຄືນນະ ເຂົາເລີກວຽກເລີກການເລີກງານກໍຈະເລາະເນາະ. ກາລະແມ ໂອ້ ລູກຊຸບ ພໍດີຊິມາຊື້. ຊິມີວາສະໜາໄດ້ຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ນີ້ຮະ?
โอ้โหเนาะ งามแท้ๆ จะแม่นงาม
เอาแล้ว บ่เป็นของจีร้านบ่พี่น้องเด้อ
หลาย อันนี้ข้อยเลาะส่วนน้อยที่สุดเด้นี่ ที่จริงหาหลายกว่านี้อีก พี่ๆ มาเอาลูกชุบทางนี้
เอาเข้ามาพี่น้อง
เฮ้ย
เอาเลยล่ะ เอาเงินละ ไหมผืนหนึ่ง 80,000 กีบ สองผืน 150,000 สอง สิ้นไหมผืนหนึ่ง 80,000 กีบ สองผืน 150,000 สองผืน 150,000.
38,000 กีบ
ก็บอกว่า ก็บอกว่า ไปหานั่งบ่อนได้บ่อนหนึ่งให้มันกินนี่ น้ำซื้อหน่อยวะ ให้